โอ๋ ภัคจีรานิ่งชะงักหมอปลายทักท้วงกลางรายการมดดำคชาภายังตาค้าง โอ๋ ภัคจีรานิ่งชะงักหมอปลายทักท้วงกลางรายการมดดำคชาภายังตาค้าง อีกหนึ่งหมอดูที่มีชื่อเสียงมากในประเทศไทยที่ทำนายอะไรมักจะเกิดตรงตามที่หมอปลายพรายกระซิบ บอกเสมอเสมอซึ่งก่อนหน้านี้หมอปลายได้ทำนายถึงสถานการณ์โควิดว่า หลังจากนั้นสิ่งที่จะเจอเรื่องยาที่มีปัญหาในเมืองไทยเป็นยาที่คนต้องการแต่มีการกักตุน ทำให้คนป่วยหนักกว่าเดิมโรคอาจไม่เข้ามาก็ได้แต่ยาอาจไม่พอยาเม็ดเม็ดไม่พอโควิดสักพักจะหยุดแล้ว ไม่น่าเกินกลางปีนี้กลายพันธุ์จนเข้ากับเราได้ปกติแล้ว ขณะเดียวกันด้านการเมืองหมอปลายระบุว่าคนมีสีจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งอำนาจเพิ่มย้ายค่ายย้ายขั้ว น่าจะปีนี้คงต้องไปแล้วขณะที่สงครามหมอปลายว่ามันเป็นฝ่ายมันเปลี่ยนเกม ตอนแรกที่ดูคือหัวทองกับหัวทองแต่พอหยุดปุ๊บหัวทองกับมีหนวดเข้มจะตีกันต่อ หลังจากนั้นหนวดเข้มจะหายไปเหลือทองกับผมดำตัวขาว เพราะฉะนั้นผมดำตัวขาวจะเป็นตัวแปรให้ประเทศเรามีผลกระทบมากที่สุดฝากผู้ใหญ่ว่าเลือกฝ่ายก็เลือกให้ดี สงครามโลกครั้งที่สามเกิดแต่ไม่ถึงขนาดที่ผ่านผ่านมาแต่ข้อดีของเมืองไทยคือทุกคนอยากจะมาที่นี่ สงครามนี้ยาว สามถึงห้า ปีขณะที่ด้านวงการบันเทิงหลังเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเรื่องรถชนมาเป็นหลัก เห็นว่าเกิดจากการร้องไห้เสียใจและทะเลาะกันก่อนอาจเป็นแฟนกันและเกิดอุบัติเหตุทางรถ น่าจะสูญเสียเพราะว่าดูรุนแรงโดยจะเกิดประมาณกลางปีไปแล้ว นอกจากนี้หมอปลายทักท้วงโอ๋ ภัคจีราหนึ่งในพิธีกรว่าจะผลิตของอะไรสักอย่าง ให้เปลี่ยนช่วงเวลานิดหนึ่งเพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ทำโฆษณาแล้วจะไม่ค่อยปังก่อนโอ จะถามว่าแล้วเดือนไหนถึงจะดีซึ่งหมอปลายบอกว่าสิงหาคมแต่พฤษภาคมก็เริ่มปล่อยได้ แต่หนักๆเลยคือสิงหาคมโดยมดดำถามโอว่าตรงหรือไม่เพราะหมอปลายไม่รู้จักโอมาก่อนซึ่งโอ ทำหน้ามีอึ้งยอมรับว่าตรงมดดำถึงกับบอกฉันยังไม่รู้เลยว่าโอจะทำอะไร นอกจากนี้หมอปลายยังบอกว่าทำของที่เป็นน้ำแบบพวกลิปสติกจะปังมากด้านโอบอกว่า อันนี้ผสมกับน้ำได้ไหมและหมอปลายบอกว่าได้ก็ไหว้สิ่งที่จะต้องไหว้ในบ้านให้ดีแล้วกัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่บนหิ้งไม่เล็กพลังดีมากได้ของมาดีแต่ขาดขนมกับพวกน้ำแดงของหวาน อย่างไรก็ตามโอ๋ ภัคจีรายังบอกอีกว่ามีครุฑซึ่งหมอปลายได้กล่าวเพิ่มว่าแล้วก็มีพระพิฆเนศด้วย จัดให้เต็มแล้วจะรุ่งพร้อมทั้งยังทักผู้จัดรายการดัง ดุ๊ก ภานุเดชด้วยเรื่องงานก็ตรงเช่นกัน